สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน เพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยนะฮะ รีบมาเลยครับผม ผมยังไม่แห้งเลย สวัสดีครับ โอ้โห รีบเข้ามาดูเลย เฮ้ย ไม่มีอะไร Hi from Michigan. Hello. หล่อจริงซะด้วย Happy Birthday นะครับพี่เนี่ย เดี๋ยวผมขอไปหารูปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ พอดีผมเช็ดผมไม่แห้งนะ มันก็เลยยังแบบ งงๆอยู่ตอนนี้ฮะ เพิ่งเล่นบาสเสร็จแล้วก็แวะมาไลฟ์เลยครับ วันนี้รู้สึกว่า อากาศดีครับ ขอไลฟ์หน่อย <laughs> ไม่เกี่ยว Hello everyone. ได้ครับผมเล่นได้ แปลด้วยนะออม <laughs> ทักทายจากอินโดนีเซีย Hello หลังจากจบคอนเสิร์ตไปก็คือไม่ได้ไลฟ์นานเลยนะฮะ ขอกินน้ำก่อนนะ Lots of Brazil flag. Hi guys. Hello from everywhere. <laughs> ตอนนี้กี่โมงครับที่ประเทศอื่นฮะ I'm good. How about you? เขาบอกว่าพอมาไลฟ์ดึกๆเนี่ย ก็จะมี แฟนคลับต่างชาติตื่นแล้วเยอะนะครับ ส่วนคนไทยน่าจะหลับกันไปแล้ว <laughs> เพราะว่าดึกเกินฮะดึกเกิน ผมยังไม่แห้งสักทีเลยเนี่ย หัวเปียกนะ หัวเปียก หลังจากจบคอนเสิร์ตไปก็คือยังไม่ได้คุยกับทุกคนเลยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็ ช่วงนี้แอบเป็นหวัดนิดหน่อยครับ อากาศน่าจะกำลังเปลี่ยนแล้วก็แบบฝุ่นช่วงนี้รู้สึกว่าฝุ่นเยอะ ไม่รู้ทุกคนรู้สึกว่าฝุ่นเยอะไหมผมแบบ ช่วงนี้ไวต่อฝุ่นอะ Who is your bias in BTS? จีมินครับผมจีมิน อ๋อปากชมพูดีครับครับผม <laughs> ถือว่าเป็นคำชมแล้วกัน โอ้ยรู้ได้ไงครับว่าเล่นบาสเก่ง เคยมาดูแล้วเหรอ Is there any good news for us? Probably like this month maybe we'll have like an advertisement lunch, my advertisement lunch. So stay tuned. And also maybe like the shooting, yeah, like how to say, like photo shoot launching, but not sure when. ตัดผมแล้วใช่ไหมยังไม่ตัดเลยครับเดี๋ยวว่าจะไปตัดอยู่เหมือนกันผมยาวมากเลยครับตอนนี้ ยาวแบบว่าปิดหน้าได้เลย นี่ จะมองไม่เห็นตาผมนะเพราะว่าแบบ ยาวมาก How is your holiday in Japan? Quite good. I went to Fukuoka and Beppu and lots of city like Yufuin, yeah, the how to say onsen city. I love onsen. Actually, at first I shy to go, but it's new experience. <laughs> But it's quite good, like in the winter time. Hey Jake, are you still in Bangkok? We should meet up.
สวัสดีครับ ฮัลโหลน้องต้น สวัสดีครับคุณเกม คุณหมอ จริงหลังจากจบคอนเสิร์ตไปนะ ผมก็รู้สึกว่า เหมือนสำเร็จอะไรบางอย่างในชีวิตไปเลยนะครับ เพราะว่า เหนื่อยมากครับตอนช่วงมีคอนเสิร์ต แล้วก็เหมือนกับว่า พอจบเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ย fulfill มาก แบบ สบายละอะไรเงี้ย <laughs> แต่ช่วงที่เตรียมก็คือเข้มข้นมากเลยครับ แบบ ใช้เวลาจริงๆแบบได้เตรียมก็คือแค่10วันเองอะไรเงี้ย ก็เหมือนทุกวันใน10วันนี้ก็คือแบบโหตารางแน่น แถมยังต้องมีถ่ายแบบ ถ่ายที่ทุกคนจะเห็นก่อนแบบ คอนเสิร์ตจะเริ่มอ่ะนะผมก็ต้องมีวันหนึ่งไปถ่ายอันนั้นนะครับ แล้วก็ มีแบบซ้อมร้องเพลง ซ้อมดนตรี ซ้อมนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะครับ ก็ถือว่าแบบเป็นอะไรที่บีบเวลามาก ตอนแรกก็กังวลนิดนึง แต่ก็รู้สึกว่า ก็เราก็แบบ เหมือนพอเวลามันมีอะไรกดดันมันก็จะแบบ เราต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบ ถือว่าได้ออกจากคอมฟอร์ตโซนนะ หมายถึงว่า ได้โตขึ้นอะไรเงี้ย ได้นอนหรือเปล่า นอนวันละ4ชั่วโมงฮะ ล้อเล่นล้อเล่น ไม่ขนาดนั้น ก็มีครับ สลับกันไป 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง บางทีแบบกลับบ้านดึกอะไรเงี้ย ก็แบบ เล่นก่อนอะไรเงี้ย แล้วค่อยนอนเงี้ย ครับ อยากดูที่ถ่ายตอนเปิดคอนนะครับ โอ้ลงไปหมดแล้ว หมายถึงว่าดูได้แค่ในคอนเท่านั้นนะฮะนี่ เรียนดนตรีไทยที่ไหนมา จริงๆเคยเรียนมาตั้งแต่ตอนแบบ ประถมนะฮะ หมายถึงว่าแม่ชอบส่งไปเรียนดนตรีไทย ตอนเด็กนะ แต่ตอนนี้ก็ลืมเกือบหมดแล้วฮะ <laughs> นี่ผมยังไม่กินข้าวเลยนะครับทุกคนรีบมาไลฟ์ก่อนเลย บอกเลยว่า คิดถึงทุกคน อยากทำอะไรอีกเหรอครับ ต่อจากแฟนคอน หลังจากนี้ก็คงแบบว่าพยายาม ตะลุยแบบ ไปแคสงาน แล้วก็แบบว่าเรียนภาษาอะไรเงี้ยฮะ แบบ แคสหนัง แคสซีรีส์อะไรเงี้ย คือปีหน้าก็คือว่าจะแบบ ต้องถ่ายสักเรื่องแหละ <laughs> เก็บตัวมานานนะผม เก็บตัวซุ่มมานาน ต้องแบบ วิ่งหาละ แต่ภาษาก็อยากเรียนนะผม ภาษานี้ก็สำคัญ ส่วนเรียนกีตาร์ผมก็เรียนอยู่ตลอด ก็ไปต่อเรื่อยๆครับผม ไปต่อ Can you please say my name Olivia Olivia รอซีรีส์ครับ ได้เลยครับผม ผมก็กำลังดูอยู่ หลายอันเหมือนกันฮะ แต่ว่าบางอันก็ต้องแบบ เลือกสิ่งที่ดี ที่สุดให้กับทุกคนครับผม นี่ ผมจริงผมอยากทำงานแล้วเหมือนกันฮะ ได้ครับผม ช่วงที่แบบไม่มีงานก็แบบเรียนไปเรื่อยๆ <laughs> เรียนไปอย่างเดียว เพื่อแบบว่าเขาเรียกอะไรโอกาสมาถึงจะได้แบบ ได้ใช้เลยอะไรเงี้ยครับ ได้ครับ ถ้ามีอะไรจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ Today I go to studio practice guitar and after that I go play basketball and meet my senior. Like I also go meeting my seniors, like talking, share some idea. Yeah. Lots of message coming. Yeah, still learning to play guitar. Not that good. <laughs> So many, so many things to learn. Love you too. Love you. Love you. Love you. Everyone. Future project.
Hello, do I have future <laughs> project? Still asking my future ต้น to answer. Still, actually, my project, like, I think I have to study like language and keep up like going casting for the series and movie. Yeah, like harder from this year. And hopefully fan meeting in like abroad, I guess. สวัสดีครับพี่ปิว ครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ Yeah, practice, practice and hard practice. Correct. Tonight I didn't eat anything yet <laughs> because when I finish playing basketball, I came to my house. I'm in shower and life. So maybe after this I will order something to eat. สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เราหนีเลยได้ไหม <laughs> ทำไม speak English ครับ เพราะว่ามี inter fan อยู่ครับผม ก็เลยต้อง speak สักหน่อย หนีไม่ได้ครับโห Thank you very much. I will always support all your project. Thank you very much. Love you. Appreciate that. ต้นสลัน also love Brazil everywhere นี่ love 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 <laughs> Why you wait, wait, why you look so pretty? No, actually I handsome. Just kidding. <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมก็เล่น เล่นไปเรื่อยๆครับผม คุณจะแต่งงานกับฉันไหม <laughs> คุณเป็นใครอะฉันยังไม่รู้เลย อะไรกันครับเนี่ย Do you think you will ever visit Michigan again? I hope so. I think many times going back to the state and meeting my host family there. But a bit far. <laughs> But one day, one day I will go there for sure. อันนั้นเก่งมาก ตอบดีมาก ผมตอบอะไรไปล่ะฮะ ช่วยมาบอกเราบ้างครับเป็นภาษาสเปนนะฮะ Hola cómo estás ได้ไหม Amigo こんにちはครับพี่ชิน <laughs> อดเจอเลยครับ อุตส่าห์ไปญี่ปุ่น พี่ชินอยู่ภูเก็ต เป็นกำลังใจให้ทุกคนทำงานนะครับ สู้ๆครับ นี่ Where is your next travel destination? I think like many place, maybe like China, Hong Kong, Korea, like UK, and I don't know, lots of place I want to go. โอ้ย น้องเล่นเกมเสียงดังมากเลยครับ ได้ยินเสียงหรือเปล่า ชอบเล่นเกมเสียงดังครับเนี่ย เห็นไหม ทุกคนได้ยินหมด เมื่อไหร่จะได้เจอเหรอครับ เดี๋ยวถ้ามีงานเนี่ยผมจะบอกไปเลยนะครับผม เดี๋ยวไปกระตุ้นพี่อาเตงก่อนว่า นี่ครับ มีคนอยากเจอแล้วช่วยแบบว่า หางานให้หน่อยครับผม <laughs> จะได้ไปเจอทุกคนนะครับ อะไรประมาณนี้ What is your favorite food? I like noodles and salmon. Yeah, that's my favorite one. วันนี้ก็คือ เดี๋ยวจะไปส่งทุกคนเข้านอนด้วยนะครับ ทุกคนเข้านอนนะครับ ดึกแล้วฮะ Go traveling Indonesia. Yeah, I would love to go Indonesia too. Bali, right? <laughs> What is your favorite person? Me. <laughs> Yes. <laughs> ไม่ให้ตอบเองเลยนะฮะ <laughs> มีคำตอบมาให้แล้ว ชอบรูปเซลฟี่ครับ ได้ถ่ายเยอะๆจริงๆจะลงรูปแล้วเหมือนกันนะฮะวันนี้แต่แบบ ดึกไปแล้วครับ ผมชอบลงรูปดึกๆ บางทีบางคนแบบหลับไปแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยลงพรุ่งนี้แทนละกันวันนี้ดึกแล้ว จะมีแข่งบาสไหมครับ มีครับช่วงนี้ก็เหมือนมีเล่นอยู่ที่สายสองครับมีแข่ง กลับมาเล่นบาสหน่อยครับ แข่งบาสหน่อย สนุกดี นักแสดงซีรีส์วายมากัมพูชาเกือบหมดแล้วครับ ขอให้น้องมาด้วย ผมก็อยากมานะครับ ถ้าเขาแบบ มีคนจัดนะครับผม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปลองเล่นเพลงนี้ทำ challenge มันมีเพลงแบบ ของกัมพูชาใช่ไหมที่แบบ ร้องแล้วก็แบบเอาแว่นลง ตื้อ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 เดี๋ยวต้องไปลองเล่นดูใน TikTok เคยเห็นอยู่ แต่ว่ายังไม่ว่างเล่นเลย คืนนี้ฝันดีมาส่งเขานอนนะครับผม ดีครับผม ผมก็ฝันดีนะครับ ได้คุยกับทุกคนแล้ว ดูแข่งบาสได้ไหมได้จี Yes, I'm at home today. ฝันดีนะครับ ดีดเฉย เด็กๆแล้วก็ดีดเฉยนะผมงงเลย ว่า โอเคครับ ได้เวลาอันเหมาะสม เราไปนอนดีกว่า เราไปแล้วดีกว่า กิมเฮงนอนแล้วเหรอครับ น่าจะหลบอยู่ที่ไหนสักที่นะครับผม โอเค วันนี้ก็มาทักทายนะครับผม ให้ทุกคนเห็นหน้าเห็นตาสักหน่อย เพราะไม่ได้ไลฟ์นาน ก็เดี๋ยวไว้ถ้าว่างๆเนี่ย จะหาอะไรมาทำในไลฟ์นะครับ แต่ขอเป็นรอบหน้านะครับ รอบนี้ผมไปแล้วครับ <laughs> หิวข้าวแล้วครับ ไว้เจอกันนะครับทุกคน See you next time. I need to go eat because I'm a bit hungry and you guys should sleep, okay? Okay. Sounds good. Bye bye.